สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ขู่สู่คนคือเก่าคือเดิมนะคะเด้อมื้อนี้มีเมนูพิเศษมาฝาก <laughs> นี่จ้า ขาหมูตุ๋นพะโล้ค่ะทุกคนขาหมูตุ๋นพะโล้ข่อย ข่อยก็ร้อนสมัยเดี๋ยวนี้เอ๊ะแนวใด ขาหมูตุ๋นพะโล้ขาใหญ่ๆพี่น้องค่ะน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดเด็ดอื้อน้ำลายแตกฟองเอาไว้ข้างหลัง ใหญ่แห้งพี่น้องมาเด้อมาเด้อแก้มกับพริกขี้หนูสวนกระเทียมผักกาดดองค่ะมะระขี้นกคือเก่าค่ะมะระจีนจ้ะแตงกวาข้าวจี่จ้า แตงกวาพี่น้องค่ะ โหระพาผัก คอสทั้งหลายทั้งแหล่ อืม อืมปวด กินแบบได้ไปสิมือมือเลย หามากินเหมือนบ่ บ่เบิดดอก อืม ไม่กินพี่ให้น้องเบิ่งมันเป็นแนวไหนอืม มือเด้อเนี่ยให้เบิ่งเผื่อมัน ขาเรียกข้างล่างเป็น เนื้อ เป็นเอ็นยกขามาเลยพี่น้องเดี๋ยว จวด น้ำจิ้มซีฟู้ด ตุ๋นแล้วเฮากินแบบกินเมืองกินเมียงไม่เป็นเมืองอืม เดี๋ยวแต่ผู้ใดมักเด้อ ของอร่อยอยู่ที่ผู้มักของมักอยู่ที่ผู้อยากกินพี่น้องจวด อืม อืม น้ำจิ้มตัด น้ำจิ้มตัดรสดีคัก อืม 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 ไม่กันนะ อืม จีเงียบเงียบ หนัง เนื้อ มือมือนี่มือ ขออภัยที่ใส่มือเด้อค่ะเด้อ อืม มาละจีน กระเทียม ผักกาดกะหล่ำ อืม ไม่กินหนู ไม่ได้ง่าย แต่ก็เล็กพริกขี้หนูนะคะ <coughs> น้ำจิ้มพี่น้องพี่น้ำจิ้ม อะไรอย่างเงี้ยพี่น้องอ่ะอืมค่ะอืม แตงกวาหน่อยหน่อยดีเดียว นั่งก่อน น้ำจิ้มจวดดีพี่น้อง เวลากินนก ไอ้มันอ่อนก็เลยบอมเม็ดออก ไว้อัดคลิปบ่โดนเด้อ จะพยายามมันอยู่ประมาณสิบนาทีพี่น้อง นี่เอาพวก มันตัดยาก เกลือมันอืด <coughs> มะระขี้นกจ้า กินสูตรอ้อยบ่ต้องย่านอ้วนพี่น้อง ผักหลายกว่า ที่มาให้ข่อยนั่งกินตั้งสิ บ่มีผักอ่ะ บ่แม่นข่อยดอก ข่อยบ่ได้เน้น กับมื้อนี้หลายปานนั้น ข่อยเน้นผัก น้ำจิ้ม อืม พี่น้อง อืม อยากให้เบิ่งอืม อืม อืมเนี่ยเพื่อน เปื่อยๆพี่น้องอืมอืม อืม เปื่อยปะ อืมกระดูก ผู้ใดบ่เคยเห็นข่อยแหนกระดูกกระเบื้องเอา อืม มันจะมีความเอ็น ความเหนียวหนึบหนึบ แซ่บ อืม อืมกระดูกมันเป็นขาหน้า ขาหน้าพี่น้อง ถ้าขาหลังเนื้อมันเนื้อกับมันกับเอ็นมันสิหลายกว่านี้ นี่ขาหน้า อืม มันก็จะได้ประมาณนี้อืม กระดูกต้มน้ำซุป <laughs> เดี๋ยวบางคนสิว่าเอากินจั่งซี้ก็เป็นบ่ เป็น กินเป็นแต่ขึ้นอยู่กับว่า เราจะกินไหม อืม เราจะกินไหม อืม ขออนุญาตใส่มือ อาจจะดูเละเทะสักหน่อย แต่บอกได้ว่า ถ้าบ่ใส่มือมันบ่ถนัดดอก สิมาใส่สอนต้องแงงต้องแงงอย่างยาก เพราะว่ามันมันเป็นขา นะพี่น้อง เลิศ เชื่อม ไม่ประมาณมากวน อืม น้ำพริกกับน้ำจิ้ม คือ ถ้าเอากระดูกออกแล้วพี่น้องมันก็บ่ได้หลายเลยจ้ะหาหนึ่ง อืม มันไงมันกระดูก เอ็นน้ำกระดูกเนี่ยแซ่บๆเลย <laughs> เป็นแม่ยิ่งแม่ยาหั่นหั่นกระดูก สุดยอดเผ็ด มาพริก พริกเผ็ดดีครับ เล็กพริกขี้หนูของแท้ โอเคพี่น้อง ขอบคุณพี่น้อง ง่ายหน่อยดีดี เอาสอดมาอยู่เด้ แต่บ่ได้ใส่ อะไรพี่น้อง ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องหลายๆเด้อค่ะเด้อถ้าเพื่อนรับชม ขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้มีความสุข สวัสดี คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องชีวิตแม่ลูกม่วนอีดีแม่อ่อยมาดีฮักกันแพงกันแฟนเพจในเพจ ฮักกันแพงกันแฟมิลี่ในช่องสีแดงนะคะ ขอบคุณพี่ขอบคุณน้อง คลิปนี้จบแค่นี้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีจ้า